สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แต่ว่าเป็นสถานที่เดิมค่ะ วันนี้มาเก็บลูกพัวนะคะ ที่ไร่องุ่นค่ะ ซึ่งอยู่ข้างๆเรานี่เองค่ะ เตรียมมาเลยค่ะ ตะกร้าสองใบ ไปดูกันค่ะว่าเราจะได้เต็มตะกร้าสองใบหรือเปล่านะคะ ทุกคน สบายสบายค่ะ เอฟ ซี วันนี้เดี๋ยวป้าดอกไม้จะพาทุกคนชมก่อนที่เราจะเก็บกันนะคะ ลำต้นของเขานะคะ ลุงบอกว่าปลูก มาได้ประมาณสิบกว่าปีค่ะ ป้าดอกไม้คิดว่าน่าจะประมาณสิบสอง สิบสามปีนี่แหละนะคะ ต้นเขาก็จะไม่สูงนะคะ เพราะว่าตัดช่วงยอดออกเรื่อยๆค่ะทุกคน อุ้ย ดูสิ กิ่งหนึ่งก็จะมีสองสามลูกค่ะ ทุกคนเห็นไหมเขาจะออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ดกมากปีนี้ happy มากค่ะ คือเจ้าของไม่เยอะค่ะ <laughs> เพราะว่าเราประกาศไว้เป็นทางการว่าอยากได้อะให้ขอก่อนห้ามอ่าห้ามเอาไปโดยพละการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราปลูกเราก็หวังผลหวังที่จะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเราจะไม่ปล่อยให้เขาสุกคาต้นนะ เอฟ ซี จะเก็บ ไปไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไปบ่มไว้ในห้องใต้ดินนะคะ มันจะอากาศเย็นๆหน่อย มันจะไม่ร้อนค่ะ ต้นเตี้ยๆเองค่ะ เอฟ ซี <laughs> ทางโน้นเป็นยังไงบ้าง มีต้นพัวต้นเดียวนี่แหละค่ะ ก็อวด เอฟ ซี วันนี้ <laughs> โอ้ย ดูสิ ดูดูกิ่งนี้ค่ะ เห็นไหมมีตั้งสี่ลูกอ่ะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ย เยี่ยมมาก เห็นไหม โอ้โห ลงมือกันเลยค่ะ มาค่ะ ใครจะมาช่วยป้าดอกไม้เก็บค่ะ เก็บไปอย่างนี้เลย เริ่มต้นจากตรงไหนดี เอฟ ซี อู้สนุกอยู่คนเดียว มาค่ะ ใครจะมาช่วยป้าดอกไม้เก็บลูกพัว ต้องวางเบาๆค่ะ เดี๋ยวเขาช้ำค่ะ เอาจากข้างล่างก่อนเนาะ เอฟ ซี หักอย่างนี้เลยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ของเราเองค่ะ อู้สนุกค่ะมา ปีนี้ไม่มีเห็ดให้เก็บอวด เอฟ ซี ป้าดอกไม้ก็พามาเก็บลูกพัวนี่แหละค่ะ เห็ดต้องรอไปก่อนค่ะ อุ้ย แค่ข้างล่างก็จะเต็มตะกร้าใบใหญ่แล้ว เอฟ ซี ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ ลูกพวเนี้ยป้าดอกไม้ชอบทำเค้กค่ะ เค้กพัวอร่อยค่ะ ชอบค่ะ ความหวานก็จะพอดีค่ะ เก็บให้หมดเลย เอาไปแจก นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ครอบครัวลุง โอ้ยทุกคน ยังไปไม่ถึงไหนเลยแค่อยู่ตรงเนี้ยจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ โอ้ย ผิดคาดเลย เอฟ ซี โอ้ยหนักค่ะหนัก โอ้โห เดี๋ยวก็จะหักโชว์อีกแล้วเนี่ย <laughs> หักโชว์ เอฟ ซี เดี๋ยว เออ อุ้ยดูค่ะดู สนุกค่ะสนุกดูดิ สวย เสียดายแม่นิดไม่อยู่เนาะมาช่วยกันเก็บแล้วก็เมาส์กันฮากันสนุก คุยกันแล้วก็หัวเราะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อรรถรสดีนะ เอฟ ซี ดูค่ะ ป้าดอกไม้ หักมาอย่างนี้เลยไม่เป็นไรค่ะ เพราะหักโชว์ เอฟ ซี ค่ะ อย่างนี้เลย <laughs> โอ้ เยอะค่ะ โอ้พระร่วง เป็นไงเนี่ย ดูทางนี้บ้าง สี่ห้าลูกเนี่ยป้าดอกไม้คิดว่าก็เกือบโลแล้วนะคะ เพราะว่า ผลไม้ชนิดเนี้ยน้ำเยอะเหมือนกันนะ เอฟ ซี สดๆจากต้นค่ะ ใครอยากกินก็มานะคะ ไม่ขายค่ะ ให้ฟรีๆค่ะเนี่ย <laughs> โอ้หนักมากเลยค่ะ เต็มตะกร้าแล้ว ดูสิ โอ้ย หนักแต่ก็ยกไหวค่ะ ต่อกันเลยตะกร้าที่สองค่ะทุกคน อุ้ยนี่เห็นไหมสวยจังเลย อยู่ด้วยกัน อู้พาร่วง ช้ำไหมเนี่ย โอ้ย อุ้ย ไม่แน่ใจ ต้นไม้เตี้ยๆพอดีกับคนเลยค่ะ ป้าดอกไม้ก็เตี้ยเหมือนกันค่ะทุกคน <laughs> ดูค่ะ ตะกร้าแรกหนักมากค่ะ เอฟ ซี เต็มพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกพัว ตะกร้าที่สองก็หนักค่ะ เกือบเต็มค่ะทุกคน สรุปแล้วปีนี้ลูกพัวในไร่องุ่นของป้าดอกไม้ก็ได้สองตะกร้านะคะ ดูสิ มากันอย่างนี้เลย สองสามก็มีค่ะ ต้องเอาไปบ่มค่ะ ยังกินไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเหมือนยังดิบอยู่อะค่ะ ต้องบ่มไว้สักประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ถ้าดอกไม้ชอบผลไม้ชนิดนี้ชอบทำเค้กค่ะ อร่อยดี ความหวานเขาก็จะพอดีค่ะ เอฟ ซี โอ้ยทุกคน สุดยอดเลยค่ะ ลูกพัววันนี้นะคะ สดๆเลย ป้าดอกไม้ก็จะเอากลับไปบ่มที่บ้านนะคะ จะเอาลงไปเก็บไว้ในห้องใต้ดินค่ะ ทุกคน อากาศเขาก็จะพอดีอุณหภูมิประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาค่ะอยู่ ทุกคนคะป้าดอกไม้ก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ กำลังจะแบ่งลูก พัวหรือว่าลูกแพรไปให้เพื่อนๆที่สวนนะคะ แล้วก็แบ่งไว้ให้ครอบครัวลุงด้วยค่ะทุกคน ป้าดอกไม้จะเอาไปให้เพื่อนๆที่สวนประมาณ ห้าสิบลูกค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตะกร้าใบนี้ก็จะเอาไปให้เพื่อนๆกลุ่มทำสวนนะคะ ที่ป้าดอกไม้ไปปลูกผักไป ไปทำสวนด้วยค่ะ ทุกคนประมาณ สี่สิบห้า คนนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ขอลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมติดตามป้าดอกไม้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ